บ้านเฮาฮู้จักกัน พวกตั้งแต่หัวเฮาเกิดมาก็ตึงหันไม้ไผ่อยู่แล้วแต่ก็เราก็บอกให้ฮู้ว่าไม้ไผ่มันทำอย่างได้เยอะขนาดนี้นะ ไม้ไผ่ด้วยที่ตัวของผมเนาะก็ทำไม้ไผ่อยู่ในบ้านออกต่างจังหวัด วันวันหนึ่งนี่แทบจะไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ขนาดแม่แก้วพาอยู่ที่บ้านผมนะครับผมเชื่อว่าเดือนหนึ่งผมจะเจอหน้าผมสักครั้งหนึ่งยังไม่ถึงด้วยซ้ำไป บอกเคยได้เจอกันนะครับเพราะว่าหน้างานไม้ไผ่เนี่ยผมจะออกต่างจังหวัดเนี่ยบ่อยมากนี่เพิ่งกลับจากชลบุรีมานะครับไปแปลงกอร้านมาไปแปลงอาคารไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่เนี่ย ถ้าจะครับที่บอกวันนี้นะ เอาเรื่องขยายพันธุ์ไผ่บางคนถามว่าพวกปลูกไม้ไผ่เมื่อใดจะได้กิน ได้นะครับไม้ไผ่นี่นะปลูกปีนี้ปีหน้าก็กินนอได้ละ ค่อยพอกันเนาะว่าไม้ไผ่มันมีเป็นไม้ไผ่ที่ว่ามันสามารถสร้างประโยชน์ได้แท้ แล้วก็การดูแลมันก็ง่ายแต่ว่าการที่เราจะขยายพันธุ์ไผ่เนี่ย เราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะปลูกเพื่อเอาไปอย่าง แล้วอันไหนที่มันขายได้ ยังไม่ไล่ก็เรื่องที่เธอบ้านเราเต็มป่าเต็มดอยแต่เอามาแปลงในเรื่องของอุตสาหกรรมมันมาได้ เราต้องพอว่าไม้ไผ่อย่างที่ว่าเราสามารถสร้างรายได้ของเราได้เลยเนาะ ไม้ไผ่นี่นะครับ เราแยกใดก็ได้เรา ขอให้เราป้องกันมอดได้มันก็โอ้ก็ถือว่าได้แล้วครับ อันนี้ผมขอ แนะนำตัวผมสักน้อยหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าบางท่าน หัน เฮาหันกันละ หันตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วผมว่าผมทำอย่างพ่องนี่นะครับผมนี่ก็ทำไม้ไผ่มาตั้งแต่ปี42แล้วเนาะ บางท่านบางคนก็ผมเรียน จบปริญญาโทเนาะก็ด้านการพัฒนาสังคมทำวิจัยก็ทำวิจัยเรื่องไผ่นี่แหละครับตอนนี้กำลังทำวิจัยอยู่แห่งตัวหนึ่งอยู่เนาะในการที่ว่าผมจดทะเบียนครั้งแรกเลยนะตั้งแต่เป็นเทศบาลใหม่ๆเนาะจดทะเบียนครั้งแรกตั้งแต่ปี42แล้วครับ บางคนบางท่านก็อาจจะบอกว่าเอ้ย มันทำไม้ไผ่มันทำอะไรอย่างเฮาบอกใครมีเวลาอู้กันอะไรไม้ไผ่นี่ผมเริ่มทำตั้งแต่เป็นละอ่อนมันเมินตั้งแต่อายุ20 ปลายมาเนาะในการจดทะเบียน ทำไม้หมู่ไม้ไผ่จดทะเบียนเทศบาลเขาอย่างแต่ก่อนนี้ไอ้เฟซไลน์อย่างเฮาก็ได้มี แปลงอัวกำไปขายพุ่นเมืองทองพุ่นปะโต้ขนรถไปอาศัยรถเมล์ไปแต่ก่อนเนาะมาทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับผมกับการทำหมู่ไม้ไผ่เนาะอันนี้ ไม้ไผ่ที่เฮาปลูก เอามันมีที่บ้านเฮาก่อนเฮาจะมาอู้เรื่องปลูกเกลือ ที่เฮามีนี่เฮาเอารายได้ก่อนดีกว่า เฮามาวันนี้พลิกไปบ้านมันต้องมี ไม้ไผ่หลังบ้านเฮาอะแปลงเอามาขายให้ผมเลยครับ กลุ่มผู้สูงอายุท่านใดกลุ่มไหนว่างเนี่ยเนาะ เฮามีกลุ่มมี 4-5 คน 10 คนนะครับในหมู่บ้านเฮาเนี่ยเนาะ